กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ ที่ตามแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจนะ คลิปนี้สิพาทุกคนออกมาหาอยู่หากินนี่แหละทุกคนเลย มาหาคุณแมงกุจี้มันนี่นะ แมงกุจี้อยู่ในกล่องขี้ควายนะขอ อนุญาตนำนะ วันนี้ มา คุณแมงกุจี้ได้แมงกุจี้กะทีนี้มันมันแล้วมันแซ่บละ มันอยู่ใน ขี้ควายแต่ว่า ขอโทษขออภัยน้ำผู้ใดกินร่างกินข้าวอยู่ ช่วงนี้นะทุกคนเลย แต่ว่าเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารหนึ่งอีกนะแมงกุจีกะ ช่วงนี้นะเป็นฤดูมัน ฤดูที่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยนะแมงกุจีมันจะแซ่บ มันจะแซ่บมันจะมันได้ออกมาพี่ละ อยู่หน้าผายพี่หน้าสาวหน้าผายหน้าลูกพันธุ์พี่ละ มันนี้ไปแดงเอาให้เอาโซนทุกคนเลยเพราะว่า เมื่อเช้านี้ไปเฮ็ด เวบานนะเฮ็ด เวบานที่พูดละเซ่พวกเฮ็ดโคจมมาละมันยังมีเลี้ยวมีโทอยู่ ก็เลยลงไปเฮ็ดเวทเขาเมื่อเช้านี่ก็เลยไปแนวเอาไห้ จากสองสามมื้อที่ได้เอาไห้นะนึงมา ไปไห้ก็ต้องไปแต่เช้าเลยจริงๆไปนอนอยู่พู เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้ว อุณหภูมิกะแต่ละมื้อแต่ละเว้นกะสามสิบแปดสี่สิบองศาความร้อนนะ ไปมานี่ขำละ ช่วงนี้กะ <coughs> หาเป็นเวลากะ ยามแรงๆเลย พูดนะ บรรยากาศดีทุกคนเลย มื้อนี้กะตอนเที่ยงฮ้อนอยู่แต่ค่ำๆสีครึมๆฝนอยู่ตกกะบีตกนะอยู่ตกนะซิ แต่มีตก เดี๋ยวหาโละมันก่อน หาโละมึงน้ำแคมเดินนี่นะ ว่ามันสิมีให้ขุดอยู่บ่ พอได้โคกินมื้อแรกนี่ หาโละมึงแถวนี้ละแถวหน้าเขา เจ้า สะงอนนะยามนะที่เราคูนบ้านเลิงเฮออยู่งามเลยล่ะ โอ้ นี่นี่นี่ทุกคน นี่ โอ้ตัว โอ้งามเลยดอกคูณงามนี่เลย มันจะเป็นโซงนี่โซงดอกคูณป่ง ช่วงฤดูนี้แหละเป็นดอกคูณป่ง เดี๋ยวหมดฤดูเดือนห้าหกนี่ก็สีมันสีล้นหมดดอกมันนะ นี่ แมงนี้กินเชียบได้นี่ มันได้กินดิบได้ เพิ่นว่า แมงแมงคูน อยู่กับคูนเอิ้นแมงคูนอยู่กับมงก็แมงมงแมงนี่นะ เดี๋ยวหาแมงนี่ก่อน เก็บแมงโคไปเลย กินดิบกับเชียบแมงกรอบๆเป็นตัวดำๆเหลืองๆเขียวๆมีหมดทุกอย่างแมงนี่ อืมมัน กินดิบกับมัน นี่ทุกคนมานี่ กูมาไม้ชนิดหนึ่งเลยเป็นมาซาน แต่กินได้อยู่มาแต่ค่อยยังไม่เคยกินได้ เห็นน้ามันกินจะกินได้เลยมานี่ เป็นมามันชุกเลยสีเหลืองเบิ่งก่อนมันร่นได้มันชุกเลย หน้ากบมันกับเป็นพุ่มเป็นเพยเลยไม่สูงไปเลย เออ นี่มามานะ เป็นสีเหลืองๆไหมนี่ทุกคนเลย ไปชิมมันก่อน กินมันก่อนนะมันระเบิดแล้วบ่ อืม เออเชฟนุ่ม รสชาติมันชมๆมันหวาน อยู่เคยกินจังเถอะ รสชาติมันสีชม มานี่นะสมัย ตอนยังน้อยนะ อายุเขาที่สิบสามปี ช่วงนั้นนะ มันนี่มีเจียวท่าผมก็เอายางมาให้ท่าผมได้ สมัยยังน้อยนะนี่ยางมันเป็นยางเหนียวๆนี่ ท่าผมนะก็เหนียวผมก็ได้ติดขนาดเลย ผมแข็งสำเล็กนะตั้งได้แต่เก่าทรงผมตั้งตอนยังน้อยนี่ อันนี้ยางมันนะ ย้อนอดีตคืนหลังสิบสามปีพุ่นละ อืมไปบนเลาะพุ่นละบัดนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นตัวเก้าเลยตัวเก้ามันสีเห่าอยู่บ่เบิ่ง มึงก่อน คำมันเห่านะมันจะหลายเลย เห่าอยู่บ่ เดี๋ยวชะก่อน ขอโทษนำเด้อขอโทษขออภัยนำ มันเป็นที่ ทุกคนเลยแต่ว่าขี้ควายนะเพของมันก็ยังกิน ผู้ใดกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ ขอโทษขออภัยนำแต่ว่า ก่อนจะขุดเขากับโคมันดิ โค โคกับขุดเบิ่ง ว่ามันสิมีแล้วบ่มันอยู่เลิกได้ ตัวใหญ่มันก็อยู่เลิก อันนี้นี่ อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็อยู่เลิก นี่นี่นี่เห็นไหมทุกคน ตัวใหญ่มันจะอยู่เลิกได้ อันนี้ แกปีบเนาะแล้วก็โคป่นแซ่บได้ นี่มีลายไปเลยได้ นั่นนี่ คำมันลายนะคุดพระพระทุกคนนี่ เลิกบ่อยู่เลิก มัน คุยเก่าดินะ ได้อยู่ได้อยู่มีอยู่ อืม อืม เอามาคำนะ ตะเว้นบดแดดกา จริงๆนะอ้อโคตรลึกเลย มันจีเลยสวายมันจะอ้อมันจะบินอ้อ โอ้ ผากระดัง ตัวใหญ่นี่ มันเอาเบา บางหูนี่ก่อน หูนี่ใหญ่เลยหูนี่ ใหญ่กับตัวใหญ่ เด้อ เลือกสมันแต่บ่ ปะโถ มันมีหลายกองไงนะเดี๋ยวไปกองใหม่ก่อน หาบอลใหม่อีกนะผลมาละ ลมพัดจะโจยแล้วอู้บุลมนะ ฮัลโหลวันนี้โอ้มา หน้า ติดติดเดียวเด้อ มีมีเลยขุยขี้ควายก็ห้าวมาละ นะนี่ก็ หาคุดจิโร่ก่อนบัดนี้ จิโร่ตัวใหญ่อะไร งานค่อยคุดได้สองตัว ตัวใหญ่แล้วคือละมัน เดี๋ยวคุดจิโร่ก่อน เป็นเพียงเอาน้ำคำแล้วยังมีไม่กินนะนั่นนี่คุยมันนะ คุยจิโร่ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วมันบีควัดคุย หลายมือมันยังมันยังควัดคุยเลย เห็นอยู่ แต่เห็นพอเป็นเงา มันก็ โอ้เป็นครั้งแรกของปีได้กินกิโลอะไร กินโทปีแล้วปีนี้ มีได้มันมันมันก็จี้กับมัน แดดนะแต่จริงต้องเอามาแต่เช้า ก็ขี้ควายมันห้าวมาละ อ่ะคุดจิโร่ต่อนะนี่ นี่นี่คุดจิโร่แล้วมาป่นตัวก็เลย ป่นสวายแซ่บได้ นั่นนี่ได้หนึ่งตัวแล้ว คูมันก็เห็นพอเป็นเงาเลย นี่ พอในกี่เลขนี่นะ โหมันก่อน จุ๊บจุ๊บ เห็นอยู่ คุยเฮไว้ได้ไหม มันเชิงคุยเด้ เลย ขุดมาก่อนนี่ เห็นแล้ว มันคุยมาแล้วฟูมาแล้ว นี่เดี๋ยวยุ่นยุ่นไปเลยได้ดักดีได้ คนตัวนี้ได้ สอนโตแล้วลึกลักลึกได้ ลึกลักได้ เห็นเลยเห็นเลย เห็นเลย นี่ได้แล้วนี่ตัวน้อยตัวนี้สิคน นี่ นี่ นี่นี่ยังมีเยอะไปเลย ถ้าฝนตกนี่น้ำท่วมกลางหน้าเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไป ควัดขุยอยู่ถึงปะนะต้องขุดเอาก่อน นี่ จะมีกระมันและจะมีโคนะ นี่คุยนี่ก็เห็นนี่นะทุกคนนะ มันจะแบบบีควัดคุยถึงแล้วแต่ฝนตกเชียวนะ มันจะลึบห้อยไหมแล้ว เอาเห็นพ่อดาวๆก็เลยมาโข คุยคุยที่สามที่สี่แล้วนี่ มันจะคันมีโคก็คุยมันเฮได้ อ่านอ่านเห็นแล้วนี่ <coughs> เห็นแล้วนี่ อันนี้ ดักดีปนี่เห็นบ่ ดักดีเก่งขนาดเลยเป็นคนบนี้เลย คุงลำยัก เขาคุงไวเลย บ่ คุงไวเลยบ่ คุยเฮละ <laughs> ได้อีกแล้ว นี่ บางคู่ก็ตัวน้อยบางคู่ก็ตัวใหญ่เลย แต่เดินสิบเอ็ดสิบสองพุ่น มันเป็นปีทุกคนเลยมันจะมันกว่านี้ อืมพากระดังทื่อทื่อจะพูดนะ ผลจะมาไหลได้บ่ในใดเผาคุดก่อน เอาตกแห้งๆแน่มื้อแรงจะได้กินอึ่งนี่ ได้เลยทุกคนเลย ได้แล้วได้อีกแล้ว เด้ เด้อ่า ดอกปัดโหลด ตัวนี้ตุยตัวนี้เลย โอบๆนี่ จิกโป่ง กินเท่าปีได้ปีนี้เลย กอดหมูเลยกินปีนี้ ได้เลยทุกคนเลย ตัวบักใหญ่เลยอันนี้ หันหันหันขึ้นมา หัน แน่ งามขนาดเลย คนตรงขนาดเลยนะ เอาพอไปละ รุดมือไปละโอ้ จะพารุดมือดิว ไปดิว เป็ดกามก่อน มาพอของขี้ควายแล้วมาคุดแมงกะจี้ก่อนนะนี่หลายโตเลย เออ มาชิมะจะบอก กองนี้นี่คุดมันก่อน หลายเลยกองนี้เลยนี่ ลมผลก็มาแล้ว นี่ เอาก่อน นี่ อืม ขุดก็เลย อ่ะหลายอยู่เลย ขุดเลยสะเอาเก็บบัดเดียวเลย ตัวใหญ่ก็มี เลย เอาเก็บบัดนี้ ขี้ขุดเลยเก็บได้ เลย อันนี้ เออบนมีก็ยังมีเลยเป็นบางบ่อนนะ นี่ อืม อืมเลย ได้เลย มาขุดเอาก่อน มาเจอละ เจอ คุยมันมากก็เห็นลายเลย ขุดตัวนี้ คำแล้วตัวเนี้ย ทำไม กองใหญ่เชอะมากทุกคนเลย นี่นี่น้อยยังได้หลายเต็มเลย หลายเต็มแล้ว กองน้อยนี่กี่ควายนะ นี่ได้บอลเดียวเลย จนจะกำนึงเลย กองเดียวนะไปหาอีบอลคำนะตอนนี้ เฮาห่มไม้กับมืดเบียนทุ่งไปเลย คำแล้ว เดี๋ยวหาคุดอีบอลใหม่ก่อน นี่คำแล้วนะมืดแล้วไปทุกคนตอนนี้ก็คำมาเลย คุดมันก็จี้ก็ได้หลายเต็มนะได้ประมาณถ้วยหนึงนี่ละเดี๋ยวเมื่อพบเดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ทุกคนเลยว่ามันได้น้อยได้หลายใช่ไหมนะตอนนี้เป็นเวลา คำมาได้หกโมงกว่าๆแล้วตอนนี้นะ น่ะคอยไปก็มืดมาแล้วนะ ปุ๊แต่ว่าแค่นี้แล้วมันเคยมานี่นะ มืดแล้วนะผมมกทำไมไปกับเวียนทุ่งมาได้ แค่ในหน้านี่นะมันคือนะคือคือบ้านนี่ เมื่อแป๊บเดียวก็หดนะไปมานี่ เดี๋ยวตัดภาพเมื่อพบพอได้เยอะทุกคนเลยโอเค เดี๋ยวมาเบิ้งอยู่เพื่อนพระมันก็จี้มันได้หลายเท่าเลยก็ได้
นี่แล้ว
นี่มาเถิดละมาเถิดจะจะไปกินไปเลย เรือพี่เอารอบมาเล่ม
<laughs> กินไข่ห้าวเท่านี้แล้ว
บอก เจ้าชินคอยห้าวผมเดา
เดี๋ยวลาบอยู่ดี
นี่คอยสิโค แม่งอันนี้ แม่งกุจี้ กินได้แม่งกุจี้กับพี่
บ่
น่ะปากกระเฉดเก็บมา เก็บปากกระเฉดมา
อยากกินหัวจี้กินจี้
เพื่อผายฮะเบี้ยมันกินแมงกุจี้ไปได้เจมเฮลหรอจีล้อเท่าไร นี่ ปากกระเฉดเก็บมาผายไม่ถ่ายคนมืดแล้วลงไปเมื่อกี้นี้ ตำนั่งได้ โอ้นี่
แม่ห้ามตู้เย็น
เบิ่งก่อนเอาพดเชื่อได้มันบินค้ำมันบินเด้ จักเขินค้ำบินบันๆเลย รอนำเลย ได้เยอะ กินกับตำโท เดี๋ยวชิโคกินกับตำโทนะ เออ เดี๋ยวมาแก้ปีมันก่อน มันจะบินไปหมดนี่
ฝันเพิ่งไม่ได้
ผักน้อยๆหนึ่งผักก็น้อยไปได้ มีแต่เครื่องน้อยถึงว่าดอกนะ เครื่องน้อยถึงว่าได้เป็นนั่นนะไปหมูนะ
ควายเลย
แกะปีมันก่อน เบิ่ง แกะปียังค่อยโค ขี้ควายแต่เมื่อพุ่นเอาไปย่างอยู่บ่
นั่งอยู่นี่แล้ว
เออแต่หึงยังย่างอยู่สิ อยู่ตู้ลงคือเอานั้นจะย่างอยู่ตู้เนาะ มันบ่เลย
ไม่ห่าวไม่ห่าว เขาเฮ้อมึงได้บอกว่ากูเอ็ดมึงอะไร
เอ้
เขาเฮ้อพูดต่างหากนั่น กูเอ็ดตะนี่นะ
จะมีตะไว้นะ
นั่นไม่ตะได้อันไหน
ตะไว้แกงเทียบเลย นี่ปีมันแกะออกมา แกะกาบมัน
ก็กระดูกมัน
มีแกะมันกลาง มันแข็งเลย
กระดูกมัน พักแต่
มาแกะปีตัวนี้ช่วยเลย
อ๋อเดี๋ยวพ่อเอามัน โอ้ยเต้ที่ เอาเมตัวอี
จะกินมาแล้ว
มาแล้ว
มันปันมูน
เราคนเมื่อบาน
ผมเอาผมหอนโป้ยไหวละ เนี่ยเดียวมันนี่ยัดเดียว
อาจจะกินมาแกะซอยก่อนทุกคนเลย ยินดีชนอ้อนนไห้ก่อนมือนี่เอาไปเอ็ดแถวแดน ย่างเอาเพิ่งมากินแล้ว นอนโครงอะไร เดี๋ยว บื้นก่อนชวนออกเอ็ดเฮลเลนคนเลย เด่นกำลังขึ้น
เช้าได้
กำลังขึ้นนี่
มันพุกมันได้ไม่เช้าอะไร
ชีวิตโมงก็มาแล้วจ้าว่า
น้อง
ก็มาตาดอกกระเจียวบื้นเช้าบื้นเช้าก็มาหาดอกกระเจียว
ได้แล้วแบบนี้เชียวมันลายได้แบบ
ได้แล้วบ่โคมนะ อืม
แล้ว เธอที่เต้นกันนอนไปเลยแล้ว
อืมไปยืมโคมเขาล่ะ โคมไอ้แม่ล่ะเขายังเอาลงเมืองอยู่ลงเมืองก็ซื้ออยู่ดอก
เนาะมันทำเยอะแล้ว
เฮ้ยยืมมาโอ้คือเดียวหนึ่ง
เอานี่ บ่ยืนนะ ทำนาย เงินเพิ่มมัน เจน่านะ กูเยอะแล้วหักไหนกูคาเราลองนะ พวกนี้ก็เลย
งูนั่น
นี่แกปีแล้วเราทุกคนเลย
ต่อควายคู่คู่อยู่
มาโค้ก่อนบัดนี้ ขาหม้อก่อน
นี่อยู่ตู้เย็นมีมดติดตู้เย็นกะ
ทอดน้ำมันเลย
บ่ มาตู้เย็นหมดมันตายตู้เย็นนั่นน่ะแต่ง่วงมันน่ะหมด หมดนี่เลย
ทางไฟเฮาบัดนี้
ยักเพชรลายเอสไปสุกอน
แห้งแล้วผ่อนบ่ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็เอาลงเลยจวดเลย ทอดเอาได้ นี่มียางไก่ได้ ยางไก่เลยนะ ไก่ระบาบนมาครบบ่ มันเลยมันจวด กินก่อนไปไหมไง โอ้ ย่างเป็นตัวเลยไก่ก็ได้ โอ้เป็นเชฟตับมันนี่ ตับมัน จะชุก อืม ทอดกรอบๆเลย เดี๋ยวมาตำโทก่อนไหม ตำโทก่อนอืมมัน แซ่บนะมานี่มาตำโทก่อน โคนชุบมาตำมาโทกินกับ โซ่ของคิดเด็กในร้านเลย เดี๋ยวตักก่อน โบกน้อยตักสาเลย ตำโทแล้วก็มาพักไก่ต่อก่อนบัดนี้ พักไก่ก่อนเลย ไก่ขาหนึ่งอันนี้เอาไว้ให้น้องกิบขาหนึ่งนะ ไก่ พักไก่ต่อ ตำแล้วชุบแล้วพักไก่ พักไก่กินกับตำโถนี่ ไก่หน้าอะไรไก่อะไร เชฟไก่หน้า
เออเขาไก่นะ ไก่ป่าบอกนะ
อืม
ป่าไม่ได้ประธานคือไก่ป่า
ไก่นะไก่บินคือบ้านนี้นะบอก มันเลย อืมไก่ของมัน มั่ง
สั่งหมดนี่เด็ก ลอยหมด
ไก่บินว่านนี่บอก
บ่สุดตึง ไม่ห้าม
มันเอาอยู่โคนะ อืมมันกินเท่าตาเสียบตาเลย อืม นี่เน้นๆทุกคนเลย ฉับไก่กับพามีเฮาตอนใหญ่กันนะเลย ไปเอากินก่อนบัดเลย นี่มากินเรียบร้อยบัด กับแกงผักกระเฉด ตำบักถั่วนี่อีเบะนะนาในน้อยเดียวนึงเชื่อโทษมันง่ายหนึ่งโลด
ง่ายใช่ไหม
เสียบเบะ
เอาเยอะเนาะ
ปลาเพียทุกนี่เริ่มบึ้งแปลงใหม่
เอาเยอะ
ลกลก
มามาไปพี่น้องเขาแรงมันนี่ก็ไรน้อยกินอยู่ได้ กินสามคนมานี่แล้วว่าแปลงบนมือบักซอกบักเสละ มือ
มือเร็วแก่มา
มือเสียมือก็มาอีก
อืมมือมี
เมื่อเช้าไม่บอก
อืม
มือมี
เมื่อน้องดาว ครับ เชื่อมันลายบ่ถึงกินกรอบ
อืมครบอีก
ง่ายครับ
อืม
ก็ยกอะ เรื่องนั่งเชื่อง่ายครับนะ อยู่ในขี้ของเรา
เคยเมื่อ
อันนี้มันกระโจกอีกง่าย
เออครบอีก
ขึ้นแข่ง
ถุงมาพังนี่ลายนะจีน่า
ลูกคนตายไม่ยาก
คนลายครับ คนลายโทษ
แต่เก่าจีน่ายเพื่อเย็ดเพื่อเนาะ เพื่อการจีน่ายแต่เก่าได้